นี่ไง อะไรอะไรดูดเลือดได้เยอะแล้ว ไปแล้วแหละ <laughs> อะไรครับอะไรนาตาเอา ตามมาตายเองปะเนี่ยสภาพเนี้ยเอา เรียบร้อยไม่ล่า ไปไหนนะ
สวัสดีเพื่อนๆชาว Mobile Legends Bang Bang Can You Smile in Trying หรือ Something Wrong กันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่ LAPU-LAPU นะครับเพื่อนๆ ซึ่งฮีโร่ตัวเนี้ยเป็น offlane ที่แบบค่อนข้างเก่งนะครับเพื่อนๆ ถ้าเวล4ก็คือเก่งเลยนะครับแล้วยิ่ง late game มายิ่งถึกนะครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสกิลของตัวนี้กันครับว่าฮีโร่ตัวเนี้ยมีสกิลประมาณไหนนะครับ เพราะว่ามันมีสกิลก่อนใช้ ulti แล้วก็หลังใช้ ulti นะครับ มีสกิล2แบบนะครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเราไปดูสกิลตัวนี้กันครับ ก่อนอื่นเรามารู้จัก passive ของลาปูกันก่อนนะครับเพื่อนๆ passive ของตัวนี้ก็คือเมื่อลาปูสร้างความเสียหายให้อีกฝั่งได้ ถ้าเป็นสร้างความเสียหายให้ minion อย่างเงี้ย มันจะเพิ่ม stack ข้างล่างแค่ 5 stack นะครับ ซึ่งลาปูไม่มี mana นะครับเพื่อนๆ จะเป็น stack เกจข้างล่างแทนนะครับ แต่ถ้าสร้างความเสียหายให้ศัตรูที่เป็นฮีโร่นะครับ ก็จะเพิ่ม stack 10 stack นะครับเพื่อนๆ ซึ่งเวลา stack เราเต็มแล้วเนี่ย ลาปูการโจมตีครั้งต่อไปของลาปูนะครับ เมื่อ stack เต็มมันจะพุ่งไปโจมตีฮีโร่อีกฝั่งนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะเพิ่มเกราะให้ LAPU-LAPU นะครับ เนี่ยสมมติตอนนี้เกจเรายังไม่เต็ม อันนี้เต็มแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็คือเกจเป็นสีแดงเราตีจนเกจเต็มแล้วนะครับ เวลาเรากดตีครั้งต่อไปมันก็จะพุ่งไปหาอีกฝั่งแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเพิ่มเกราะให้เรานะครับทำให้เรามีเกราะดูดซับความเสียหายได้ระยะหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ต่อมาเป็นสกิลหนึ่งของลาปูนะครับ สกิลหนึ่งของลาปูจะเป็นการขว้างดาบออกไปข้างหน้า แล้วก็จะกลับมานะครับเพื่อนเนี่ยขว้างไปแล้วก็กลับมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ซึ่งระหว่างไปกลับเนี่ยถ้าโดนเป้าหมายเดิมตอนกลับอ่ะมันจะลดความเสียหายที่ได้รับลง 50%นะครับก็คือถ้าเราโจมตีโดนเป้าหมายเดิมมันก็จะตีเบาขึ้น 50%นะครับแค่ตอนกลับนะ แต่ตอนไปอ่ะมันโดน 100%นะครับเพื่อนๆแต่ตอนกลับมาความเสียหายมันจะได้รับแค่ 50%นะครับเพื่อนๆ ต่อมาเป็นสกิล2ของลาปูครับสกิล2ของลาปูจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้าแบบนี้ครับเพื่อนๆซึ่งพุ่งไปปุ๊บเราก็สร้างความเสียหายก็มีแค่นี้เลยครับสำหรับสกิล2นะครับ ต่อมาเป็น ulti ของลาปูนะครับเพื่อนๆผมจะอธิบายก่อนนะครับก็คือเมื่อลาปูใช้ ulti แล้วเนี่ยสกิล1กับสกิล2มันจะเปลี่ยนใหม่นะครับเพื่อนๆก็คือจะเปลี่ยนเป็นแบบอื่นนะครับแล้วก็อีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือเมื่อลาปูใช้ ulti เสร็จปุ๊บมันจะเพิ่มโจมตีธรรมดาให้เราของเรานะครับเพื่อนๆก็คือเราสามารถตีธรรมดาแรงขึ้นนะครับเพื่อนๆแล้วก็เพิ่มป้องกันกายภาพและป้องกันเวทให้ลาปูนะครับเพื่อนๆ ulti จะเป็นการพุ่งไปในทิศทางที่กำหนดแบบนี้นะครับเพื่อนๆซึ่งถ้าเราพุ่งลงไปปุ๊บฮีโร่ศัตรูที่โดนเรากระโดดใส่อ่ะมันจะลดความเร็วเคลื่อนที่ลงนะครับเพื่อนๆเราก็ได้รับความเสียหายอยู่ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็เมื่อเราพุ่งไปปุ๊บ ฮีโร่อีกฝั่งเนี่ยถ้าเราพุ่งโดนฮีโร่อีกฝั่งนะครับเพื่อนๆเกจของเราจะเพิ่มขึ้นถึง 500% เลยนะครับเพื่อนๆก็คือปกติเราใช้สกิลใช่ไหมถึงเกจจะขึ้นอ่ะแต่ว่ามันขึ้นไม่ค่อยเยอะนะครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมเราใช้สกิลเกจมันขึ้นแค่นิดเดียวนะครับแต่ถ้าเราใช้ ulti มันจะเพิ่มขึ้นถึง 500% เลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมพอเราใช้ ulti ปุ๊บเกจมันจะขึ้นเยอะมากนะครับแล้วก็สกิล3สกิลมันก็จะเปลี่ยนไปเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าสกิลหลัง ulti แต่ละอันเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆสกิล1หลัง ulti นี่ก็คือจะเป็นการฟาดไปข้างหน้าแบบนี้นะครับเพื่อนๆเป็นการฟาดลงไปปุ๊บแล้วก็ stun อีกฝั่งนะครับเพื่อนๆส่วนสกิล2นะครับจะเป็นการตวัดศัตรูรอบๆนะครับเพื่อนๆเนี่ยตวัดศัตรูรอบๆปุ๊บแล้วเราก็จะได้รับเอฟเฟกต์ลดความเสียหายนะครับซึ่งยิ่งเราตวัดโดนฮีโร่อีกฝั่งเยอะเท่าไหร่เราก็จะได้รับการลดความเสียหายเยอะเท่านั้นนะครับเพื่อนๆสำหรับสกิล2ตอน ulti นะครับ ต่อมาเป็น ulti ระหว่างที่เราหลังเราใช้ ulti นะ ulti หลัง ulti นะครับก็คือการมันจะพุ่งไปข้างหน้า3ครั้งแบบนี้นะครับเพื่อนๆซึ่งครั้งที่3มันก็จะกระโดดฟันนะครับเพื่อนๆซึ่งอันเนี้ยแรงมากนะครับ ulti ของลาปูระหว่างนี้นะครับ ซึ่งทำแบบสามารถ combo ตัวบางๆอีกฝั่งทีเดียวได้ตายเลยนะครับเพื่อนๆก็คือมันจะลำได้3ครั้งนะครับซึ่งเราสามารถเล็งได้นิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆเราสามารถเคลื่อนที่ได้นิดหน่อยนะครับ ulti ของลาปูนะครับ เราใช้ ulti แล้วใช่ไหมเนี่ยเราสามารถเล็งได้นิดนึงนะครับก็คือเราเดินไปทางไหนมันก็จะเล็งไปทางนั้นแล้วก็กระโดดนะครับเพื่อนๆมันจะฟัน3ครั้งนะครับซึ่งครั้งที่3มันก็จะกระโดดทุบนะครับเพื่อนๆแล้วก็อีกเอฟเฟกต์หนึ่งนะครับเพื่อนๆของ ulti หลังใช้ ulti นะครับก็คือเมื่อเราลำอยู่แบบนี้เราจะไม่โดนสถานะ stun นะครับหรือว่าจะไม่โดนเอฟเฟกต์ควบคุมนะครับเพื่อนๆระหว่างที่เรากด ulti นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดู combo ของตัวนี้กันครับว่ามี combo ประมาณไหนนะครับเพื่อนๆซึ่งลาปู combo กับฟิกเกอร์ได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆมันมีหลาย combo มากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะสอน basic combo ไปก่อนนะครับเพื่อนๆโอเค combo แรกก็คือ ulti ให้โดนอีกฝั่งครับเพื่อนๆพอเรา ulti โดนปุ๊บเราก็ใช้สกิล1นะครับเพื่อนๆใช้สกิล1เพื่อ stun อีกฝั่งนะครับแล้วเราก็กด ulti ลำให้โดนอีกฝั่งแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ซึ่งเราจะใช้ skill 1หรือ skill 2หรืออันไหนก่อนก็ได้นะครับเพื่อนๆแล้วมันก็มีวิธีกับ combo กับ flicker ด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะครับ เนี่ยก็คือเรา ulti ปุ๊บ skill 1เราจะ stun ใช่ไหมแต่ถ้าเราไม่ถึงอีกฝั่งเราก็กด skill 1แล้วก็ flicker ไปข้างหน้า stun แบบนี้ได้นะครับเพื่อนๆสามารถ flicker ไป stun ได้นะครับหรือว่าจะ flicker แล้วก็รำกระบวนท่าที่3ของลาปูอีกทีก็ได้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็จะทำให้ดูอีกนั่นแหละนะครับโอเค เรา ulti แล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆเราเนี่ยท่าหนึ่งปกติถ้าเรารำไม่ถึงนะครับ1 2แบบนี้เราสามารถ flicker ไปสามารถ flicker แล้วก็ไปทุบให้ถึงอีกฝั่งได้นะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราไปดูไอเทมอุปกรณ์ของตัวนี้กันครับว่าฮีโร่ตัวนี้ออกไอเทมประมาณไหนนะครับเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆนี่ก็คือเซตไอเทมอุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับซึ่งผมจะเล่นลาปูในตำแหน่ง offlane นะครับชิ้นแรกผมจะออกเป็นรองเท้ากันกายภาพก่อนเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ขวานแห่งความเกลียดชังเป็นชิ้นต่อมานะครับเพื่อนๆซึ่งอันเนี้ยเอาไว้ให้เราใช้ skill แล้วดูดเลือดคืนมาได้นะครับเพื่อนๆสามารถแบบ1รุม3ได้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ต่อมาก็ออกเป็นขวานสงครามอันนี้ครับช่วยให้แบบถ้าเรา stack อยู่หรือว่าอยู่ใน fight นานๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆเราก็จะเพิ่ม damage ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆต่อมาก็จะออกเป็นโล่ผู้พิทักษ์อันนี้นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือไว้กันกายภาพแล้วก็มีลด cooldown ด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะลดความเร็วโจมตีของศัตรูที่อยู่ใกล้ๆเรานะครับเพื่อนๆหรือว่าลดเอฟเฟกต์ฟื้นฟูของอีกฝั่งนะครับเพื่อนๆต่อมาก็ออกเป็นดาบเขียวครับเพื่อนๆเอาไว้ combo ตัวบางๆทีเดียวให้ตายนะครับเพื่อนๆชิ้นสุดท้ายก็จะออกเป็นเกราะเกิดนะครับเพื่อนๆซึ่งไอเทมสำรอง2ชิ้นนี้เพื่อนๆจะออกก็ได้นะครับถ้าเจอแท้งเยอะๆเราก็ออกเป็นเจาะเกราะหรือถ้าเจอเวทหนักๆก็ออกโล่อาทิน่าไปเลยนะครับเพื่อนๆหรือว่าจะออกเป็นปีกราชินีสีแดงๆอันนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆช่วยให้แบบเราดูดเลือดกลับมาได้ระหว่างที่แบบเลือดเราน้อยๆนะครับเพื่อนๆโอเคส่วน emblem ผมก็จะออกเป็นนักสู้นะครับเพื่อนๆเนี่ยออกเป็นนักสู้สายดูดเลือดนะครับก็คือจะอัพโจมตีเจาะเกราะแล้วก็ใช้ skill แล้วดูดเลือดนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าครับว่าฮีโร่ตัวเนี้ยเล่นได้ประมาณไหนนะครับโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับซึ่งผมจะได้ไปเลนไหนเนี่ยอ้าวโอเคไปเลนทองก็ได้จริงๆถ้าเซเบอร์มาเลนทองจะกดแบบตัวเลนทองอีกฝั่งได้ดีกว่าเรานะครับเพื่อนๆแต่ไม่เป็นไรเราก็กดได้นะครับโอ้เขามาสองนะดูดเวลนะครับเพื่อนๆพยายามอย่าเสีย creep ตรงนี้นะครับดูดเวลให้ครบนะเนี่ยดูด creep ให้ครบนะครับอันนั้นอะไรล่ะเรียบร้อยกูว่าแล้วรอเวล4ก่อนนะครับเวล4นี่เราบวกได้เลยนะเพื่อนๆยิ่งเราใช้ skill หนึ่งในระยะไกลมันยิ่งแรงนะครับเพื่อนๆ ฮันเนาะมีการมาเยอะไม่เป็นไรครับสองตัวเนี้ยเราไม่กลัวอยู่แล้วเจอได้นะบอกเลย เจอเปล่าให้สองอะ ให้สองอะครับ อือหือ ยังไงอะยังไงอะ ยัง ไงล่ะครับยังไงล่ะครับ เราดูดเลือดแรงอยู่แล้วครับแล้วตอนอันติเรายิ่งมีเกาะนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแบบนะ โหดอยู่แล้ว นาตามีการแชวบมานิดนึงนะครับ นี่ไง นาตาไปไหนไม่ให้ไปจะไปไหนอะ ถ้าเขากลับยิ่งกลับบ้านช้าเรายิ่งได้เปรียบนะครับเพื่อนๆโอเค เรามีอันติแล้วครับนาตาเราไม่กลัวนะครับเพื่อนๆนี่ได้ขวานแล้วด้วยบอกเลย ไปแก๊งตรงอื่นดีกว่า แก๊งเพื่อนหน่อยก็ดีนะครับเฮ้ยนี่ไงมาแก๊งกันเต็มเลย มาแก๊ง นี่ไงเจอ flicker ใส่หน้าไปดีครับ ยังไงกุชิออนนี่สกิดนิดหน่อยแล้วก็กลับเลนนะครับเพื่อนๆอย่าทิ้งเลนตัวเองนะครับสำหรับ offlane นะ on my way on my way ตามปะล่ะตามปะล่ะ เฮ้ยกุชิออน หมดแล้วครับกุชิออนอะ หมดแล้วครับแล้วไอ้พวกนี้ล่ะมันยังไง มันยังไงล่ะครับหืมหืม หืม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไง เราถึกอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้โหมีฟิกไม้นี่เดี๋ยวหน้าตาตรงนี้ฟาบนั่นไง เราคำนวณไว้หมดแล้วเพื่อนเอ๋ย แตกหนึ่ง เอาป้อมไปเลยครับ นี่ได้ป้อมมาแล้วหนึ่งอ้าวกุชิออนยังไงล่ะพวกอ้าวคลิปเสร็จเราเสย โอ้โหมาเยอะมาเยอะ มาเยอะก็ใช่ว่าจะกลัวนะครับโอ้โหแต่มาเยอะเกิน มาสี่อ่ะก็มาดิมาใกล้ๆนี่ <laughs> อ้าวไอตัวนี้ไม่มีเพื่อนตามเหรอครับฮัลโหล <laughs> เพื่อนไม่ตามนะเอ้ยยกมันเพื่อน สวยสับอะไรใบเราเสย ดึงสวย โอเคเราปิดเอาไล่ได้เลยครับเข้าไปแล้ว อยู่ไอ้นี่ตัวหนึ่ง เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเพื่อนเอาดิ ต้องรอเพื่อนตีก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราตีก่อนเราก็แทงป้อมนะครับ โอ้โหรวบเราผิดเสยวาสัน โดดเลยละกัน ไหนมันนาตา เพื่อนกัดถึงไหมนะ สวย แบะแบะอะไร รูบี้ช่วงเขายังไม่มีของเราเอาเขาลงนะครับเพื่อนๆเขาดูดเลือดไม่ค่อยแรงหรอก เซเวอร์เลือดเหลือแค่นั้นก็ ulti เนาะ อ่ะไลลานี่ยังไงเฮ้ย นี่ไงหายตัวเหรอ เป็นตัวอะไรที่แบบอันตรายมากนะเพื่อนๆสำหรับตัวบางๆนะลาปูเนี่ย เอายังไงอะ เราไม่ได้บางนะเว้ยเราถึกนะ นี่ตายอยู่ดีนะครับ <laughs> อันนะ อะไรอะไรดูดเลือดได้เยอะแล้วไปแล้วแหละ <laughs> อะไรครับอะไรนาตาเอา ตามมาตายเองปะเนี่ยสภาพเนี้ยเอา เรียบร้อยไม่ล่า ไปไหนนะ ยังไงโอกุชิออนเอาคอมโบเฉยเอา โอ้ยสกิลเราหมดก่อนนะครับเพื่อนๆหมดยัง เพื่อนดึงโดนไหม นี่ไง อะไรอ่ะปากมาดิปากมาดิ เราไม่กลัวอยู่แล้วเพื่อนๆมันคอมโบเราไม่ค่อยลงอยู่แล้วครับพวกนี้ ดูดิ เนี่ยยืน tank damage ชิวๆอะครับ เอาอีกป้อมละกัน อันแน่อันแน่สวย สวยก่อนนะครับดึงยังไม่โดนหรอกแต่สวยแล้วอะ อะไรเราสตันไม่ได้นะทุกเพื่อนฮะอะไร เฮ้ยตัวนี้มันจบจ้าบจังวะไอ้เกนเจอร์เนี่ย นี่ไงหลบหลังเพื่อนไปดิ รูบี้ดูดแรงเราก็ดูดแรงเหมือนกันนะครับถ้าคีบเยอะนะแต่ไม่แรงเท่ารูบี้หรอกแต่เราก็แรง เดี๋ยวได้ป้อมล่างเพื่อนสาดป้อมไปละโอเค เราคีบเกิดมาครับเนี่ยคีบฝูงๆแบบเนี้ย แล้วก็โดดเข้าไปแล้วก็ สับหน้าไม่โดนเอาไอตัวนี้คอมโบอะไรอะ เอ้ยขอฆ่ารูบี้หน่อย มันไส้ เอ้ยฟังโก้ฟังโก้สวย ตีป้อมเลยละกันไม่กันนะ ตีป้อมนะงั้น เอ้ยเซเบอร์เอ้ยสวยต้องแบบนั้นแหละเพื่อน ปักมาปักมาเพื่อนปักมา ปักมาลำสวนดีครับ โอ้โหถึงเราเสยว่าสัน จบดีครับแบบนี้ <laughs> เราแบบรับตีนได้เยอะมากนะเพื่อนๆลาปูนะเป็น offlane ที่แบบแข็งนะครับเพื่อนๆแล้วก็ damage ค่อนข้างแรงนะครับแบบ damage burst เลยอ่ะ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวรอดูกันครับเพื่อนๆ
Drama.
บ๊ายบายครับเจอกัน
Yeah, I've been running and running to keep it 100. It's all that I wanted, but lately I don't get the stomach. The higher the summit, the harder the plummet. They know me all over this planet. I'm just a man and I can't understand it.